เห็นไหมเนี่ย
หยอกไงหยอกเฉยเดี๋ยวอ๋อ เอฟ ซี แก๊งยุ้งข้าวเหรอ
อ่าแกงยุ้งข้าวขอเสียงหน่อยแล้วสาวๆ
โอ้ กูถึงว่า
ทำไม
ทำไม
เพราะโอ้ย
เขาชอบ
นี่มดเข้าไปจัดวันเกิดในเกงในไง
บ้าเลยกันล่ะเขาชอบเขากรี๊ดกราดไง
อ๋ออันนี้ เอฟ ซี ยุ้งข้าวถึงว่า
ทำไมครับ
ผมร้องเพลงผมนั่งดูผมเหมือนนั่งฟังอาจารย์ยอดเลย
เขาเต้นอยู่ในใจไง
เต้นยังไงอะ ผมร้องโคตรมันเลยนั่งดูผมเงี้ย
ร้องยังไง เอาอย่างนี้ไหม
เอาไง
ดนตรีไม่ต้องแบบมึงมึงร้องเอ้ยมึงมึงร้องแล้วไอ้ให้พี่เขาร้องมาแล้วมึงเต้นแบบนำเขาก่อน งานการไม่ทำแล้วแล้วมึงก็เต้น
อ่า
แล้วก็ช่วยกันร้องนะยุ้งข้าวช่วยกันร้องนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่ะ
งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ ไทยฟีดมันทั้งวัน
ไม่บอก
อะไร
ไม่ไม่มีใครบอกกูไง
เอฟซีร้องก่อนดิ
เออเออเอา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 
นั่นกูขึ้นยังไงเลยเพลงกูเนี่ย
เฮ้ยนี่เพลงมึงจริงไหมเนี่ย
เอาเอาท่อน
งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ติ๊กตอก ฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพ่อทำงาน แม่ยึด
อ้าว
งานการไม่ทำลำแต่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วนะ
ลอง
พวกมึงเล่นกันเร็วๆรออีกต้องเป็นคันรถไอชิพาย วงพัทลุงอีกเดี๋ยวคุณไรอันมากูก็มานั่งแห้งอยู่งี้ปีแล้วกูก็ไม่ได้เล่นทิ้งเลยไอ้เฮียเล่นกันเยอะ เอาไงให้พอประมาณงานช่วยไอ้สัตว์
เฮ้ย
คนนี้ใครวะเนี่ย
นายก
นายกด้วยนายก
ทำอะไรไม่ได้นายก
แล้วหือก็แกไม่ได้ด้วยแกเป็นนายกด้วย
นายกนายกสมาคมตลก
ติ๊กตอกติ๊กตอกมึงหายไปเลยเมื่อกี้
อ่า
กูว่าจะแจกเสื้อกูไปแจกแม่งแล้วเนี่ย
อาแจกเถอะวงพัทลุงพร้อมแล้วแจกเลยแจกเลย
อ่า แจกเลยแล้วพัทลุงจะได้ขึ้น
จะได้ขึ้นต่อ
วงไหน
พัทลุงไง
โอ้มาไกลด้วย เป็นกูไม่มาหรอก
เขาตั้งใจมา
เขาเขารักศรเพชร
อือ
เล่นงานไวยพจน์กูก็เห็นว่ารักไวยพจน์
เขารักพี่แขกลูกชายศรเพชร ไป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 แจกเสื้อไป
จะจะแจกไงอ่ะแจกไง
อ่ะผมแจกเสื้อครับ ผู้หญิงคนไหนหัวนมดำเดินมารับเลยครับ
ใครจะกล้าวะ
ไอ้ แล้วใครอยากจะกล้าออกเดินออกมา
อ้าว กล้าเดินมากูก็กล้าให้อ่ะอ้าว
อ่า นั่นไงโนดมาแล้ว
โอ้โห อ้า โอ้โห ดำจริงเปล่า
ต้องทำต้องทำไงถึงจะรู้
ไหน ขอเช็คของก่อน
ไอ้เวร
ไอ้
น้องตีพร้อมยังครับ
ไม่
โอเคนะโอเคพร้อมแล้วครับ
นักตีพร้อมยังครับ อ่ะนักตีพร้อมแล้วเดี๋ยวผมแจกเสื้อก่อนนะครับ
โอ้โห
เออนั่นแหละ จ้าแม่แม่แม่มาเนี่ยแม่แม่แม่มาเลย
คนไหน
แม่มาแล้วเนี่ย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 คนที่ทำไฮไลท์เนี่ย
ไอ้ไอ้เดี๋ยว
เขาแก่เฉยๆแม่เขาอายุเยอะ
ผมงอก
แม่ใส่ไซส์ แม่ใส่ไซส์ S ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยแม่เอา เอ็กซ์ แอล นะ
L นี่ L L L
อ่าแม่อันนี้ให้แม่นะครับ
อืม
ให้แม่นะครับ
อ่ะ
ของหนูใส่ไซส์เลยโอ้ใหญ่มากเลยนะ
อะไรใหญ่
ในตูดแล้วก็มังเข้ามาเนี่ย
ไอ้นี่ก็ว่าไป
กูหยอกเล่น
เออ
เออ
เอา
อันนี้ไซส์นี้เนาะ ครับ
อ่ะ
อะไรนะ บอกให้คนหัวนมดำ เออก็ได้นะให้ให้น้องมันจะอ่ะมาถ่ายจ้ะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยงงงงงงไวๆเออ
นะ
คุณ
นะ
มึงลงไปเล่นกับเขาข้างล่างนู่นไปคนอื่นเขาจะเดินร้องกันบ้าง
เออนะ มาคนเดียวจริง
เหรอ
เออ ไม่มาอีกแล้ว
ไม่มาแล้ว
มันมืดมากเลยขอบคุณใครให้เอาไว้
อืม มึงมึงให้เขาไปแล้ว
ไวจะด้วยครับ
โอเคฝุ่นประกาศเข้าวงพัทลุงหน่อย
เป็นพิธีกรให้ด้วยพี่ไปแล้ว
โอเค เป็นพิธีกรครับอ่ะชุดนี้วงพัทลุงครับ
เฮ้ย
เอาเงี้ยให้มันฉะฉานเนี่ยมันคนก็รู้ดิ เอาไหม
อะไรวะ เนี่ย
ไปแล้ว
มันเร่งกูก็เร่งจังเลยกูประกาศเร็วก็ว่ากูอีก อ่ะ ประกาศประกาศ จากทางวัดและทางคณะผู้จัดงาน ร้านหอยทอดกรุณาให้หอยเยอะๆหน่อย
เอ้ย มึงอย่าไปยุ่งกับหอยเขามึงเอาพัทลุงขึ้นก่อน
เฮ้ย
จริงกูไปกินเมื่อกี้มีแต่แป้งทอด
พร้อมแล้ววงพัทลุง
เขียนหน้าร้านว่าหอยทอดมีแต่แป้งนั้น ขอบคุณครับอันนี้ของใครลูก
กูว่าเฮ้ยไปเอามันมาดีกว่า เราประกาศเองดีกว่าดูแล้ว
และช่วงนี้ครับ
เออ
ท่านจะได้พบกับ
สุดยอด
ศิลปินวงดังในจังหวัดภาคใต้
นี่แหละ
ในภาคใต้ไม่มีใครไม่รู้จักเขา
ครับผม
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งศิลปินที่กำลังมาแรงนะครับไปทางไหนมีพี่น้องให้กำลังใจเยอะแยะมากมายครับเสียงตบป้องหูคนข้างๆดัง
ตบมือ
ๆมือตัวเองเจ็บ ตบคนข้างดีกว่า ผมขออนุญาตไปก่อนก็แล้วกันครับเพราะว่าอยากจะเล่นต่อจริง
เฮ้ย
เพราะว่า
เอาอย่าง
ไอ้ฝุ่น
อยากจะเล่นต่อแต่คงเล่นต่อไม่ได้เพราะว่าเป็นงานช่วยครับ
ครับ
นักร้องรออยู่
ผม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ผมจะไปงานได้ตังค์แล้วนะครับทุกคน
ปรบมือดังๆกับแป้งฝุ่นประยุทธ์ครับผม
ขอบคุณครับ ไปเลยปะ
แล้วนักนักร้องวะนัก
เด้
ไปเลยปะ
ร้องอ่ะ
เอาเสียงปรบมือดังๆต้อนรับวงพัทลุง
ก็แค่นั้น
ไม่ใช่มึงมึงลงมาเลย
สวัสดีครับ อาขอเสียงเด็กบ้านๆหน่อย ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่ยกแล เข้าไปแค่ รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ตัวใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว อันเนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พี่ถือเขียวตาเดีย มาไล่วัวชนขอบคุณครับขอบคุณครับ อันตื่นเช้าเดินตามโยนน จูงวัวชนคนกับวัวใจเย็นครับอันน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ว นั้นวันไหว เธอมองมาแต่ละที ทำพี่บาซี่ก็น่ารวย มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนโรจ